เที่ยวที่ไหนนะ
น้ำตกบ่อทราย
มีอะไรบ้างคะที่น้ำตกบ่อทราย
ปลาอาหลาม
ปลาอลามด้วยตัวใหญ่ไหมคะ
ปลาตัวใหญ่
อ๋อมีอะไรอีกที่นั่นมีอะไรมั่งคะ
ไม่มีเรือ
มีเรือ หนูได้นั่งเรือไหมอ๋อไม่มีเรือเหรออ๋อเพราะว่าน้ำมันไม่ได้ลึกใช่ไหมน้ำตกบ่อทรายไม่ได้ลึกมาก แล้วมีอะไรอีกคะที่นั่นมีอะไร มีห่วงยางไหมไม่ได้เล่นเหรอ
หนูเล่น
เล่นแต่ไม่ต้องใช้ห่วงยางใช่ไหมไม่ได้ลึกมากใช่ไหม
ใช่
โอ้ไม่น่ากลัวงั้น แล้วมีอะไรอีกคะ
ปลาหลามตัวใหญ่
ปลาอลามหมูตัวใหญ่เลยเหรอ
ใช่
มีของขายไหมคะ มีร้านค้าไหม
มี
มีแล้วหนูได้ซื้ออะไรบ้างอะ
ไม่
ไม่ได้ซื้อไปเที่ยวอย่างเดียวเลยเหรอ
ใช่
โอ้โหสนุกไหมคะ
คุณครูขา
อ้าว
หนูแต่หนูแต่หนูแต่หนูหนูแต่หนูเอาห่วงยางหนูว่ายน้ำ
อ๋ออยากเล่าอยากเล่าอยากเล่า หนูเอาห่วงยางไปด้วยเอาไปจากบ้านใช่ไหมอ๋อใส่ชุดว่ายน้ำเปล่า เออได้เล่นน้ำไหมคะ
หนูไม่ใส่หนู
เออ
คุณครูขาคุณครูขาแต่หนูก็กินสายไหมด้วย
โอ้มีสายไหมมีร้านค้าใช่ไหมคะร้านค้าเยอะไหม เยอะคุณครูสาวไม่เคยไปหรอกแต่เคยเห็นใน
ร้านค้าหนูก็เยอะ
เออเห็นเขาลงประกาศไว้ว่าที่นั่นมีร้านค้า มีน้ำตกให้เที่ยว มีอะไรน่าดูเยอะแยะไปหมดเลยแต่อุตส่าห์ยังไม่เคยไปเลยเล่าให้ฟังหน่อยลาดาเคยไปไหมคะ เล่าให้ฟังหน่อยมันเป็นยังไงน้ำตกบ่อทราย น้ำตื้นหรือน้ำลึก
อย่าเพิ่งด้วย
น้ำ
น้ำมันก็ใหญ่
เออน้ำมันไหลไปเรื่อยๆใช่ไหมโอ้มันเป็นคลองน้ำใส
น้ำมา หลามเล่นน้ำใหญ่เลย
เหรอ
แต่เราไปกินน้ำกันไหม นั่น
ไหนใครใครไปเล่นน้ำลดาบอกไปเล่นน้ำเหรอ เล่นน้ำแล้วมันเป็นยังไงเกิดอะไรขึ้นคะ
แต่แม่จ๋าแต่แม่จ๋ามาให้
อ้าว ถ้าเล่นน้ำต้องมีผู้ใหญ่อยู่ด้วยรู้ไหมคะ ถ้าเราเป็นเด็กอะไปเล่นน้ำว่ายน้ำยังไม่เป็นถ้าจมน้ำมาเป็นไง
คุณครูขา คุณครูขา
ตายเลย
ครูขาแม่จ๋าแม่จ๋ามาแต่ว่าหนูเคยเอาหน้าลงน้ำเหมือนกันนี่เลย
อ่ะ ค่ะ ว่ะ
สถานการณ์ประชากรเป็นเยี่ยงไร
ประชากรมีแค่ใครได้ไปวัดมั่งไหนใครได้ไปปิดทองมั่งคะ
หนู
โอ้ยไปปิดทองที่วัดไหนคะรู้จักวัดไหม
ว่า
ชื่อวัดอะไรเอ่ย
แต่ว่ามันคือวัดหนองคอก
โอ้มันคือวัดหนองคอกโอ้ครูสาวก็ไปวัดหนองคอก
หนู
มีอะไรมั่งที่วัดหนองคอก
ไปเล่นแต่มัน
อ่านั่งลงก่อนนั่งลงก่อนนั่งลงก่อน
หนูไปเล่น แต่มันก็มี
อ่านั่งลง
ตุ๊กตาด้วย
เอามีตุ๊กตาเขาให้ทำอะไรถึงได้ตุ๊กตาคะ
มันต้องยิงปืน
ยิงปืนยิงปืนถึงจะได้ตุ๊กตาแล้วมีอะไรอีกคะ
ใช่ แต่ไม่จริงแต่ไม่จริงอ่ะไม่ให้แต่ไม่ให้หนูยิงเลย
ไม่ให้หนูยิงเลยเอาหนูอาจเป็นเด็กอยู่ก็เลยยังยิงไม่ได้ลูกต้องให้คนโต
คุณครู ว่า หนูยิงให้
อืม
ด้วย
หนูได้เล่นสไลเดอร์มันเรียกว่าอะไรบ้านลมไหมบ้านลมหรือเปล่า
แต่หนูได้ตุ๊กตาฮาวายสี
ลูกดาระบายสีไม่ใช่ฮาบายระบายสี
หนู ได้ไอติม
หนูได้ไอติมศิลาได้ไปเที่ยวไหมงานวัดได้ไปไหมลูก
เอาไว้ อยู่บ้าน
ไม่ได้ไปเนี่ยถึงไปน้ำตกบ่อทรายสองคนนี้ไปวัดใช่ไหม ไปวัดมีของขายเยอะไหมมีร้านค้าเยอะไหมคะ
หนูไปน้ำตกบ่อทราย มี
มีเยอะแยะเลย
หนู
ไปไหน เอาจะไปแกะทำไมล่ะลูกวัดไหนอีก ไปวัดเดียวเหรอ ไปวัดหนองคอกวัดเดียวเหรอคะ
ใช่
เอ้ามันมีหลายวัดเลยนะ ช่วงนี้มีเยอะไปหมดเลยนะ
แต่หนองคอกมันมีเซเว่นด้วยนะ
เออหนองคอกมันมีเซเว่นด้วยนะ <laughs> เซเว่นบ้านเราอยู่ที่หนองคอกมีที่ไหนอีก มีที่ไหนอีก เคยไปที่ไหนอีกไหมคะ
แต่หนูวันนี้หนูจุดระเบิด
ฮะ
จุดระเบิดที่บ้านหนู
จุดระเบิดอะไรล่ะน่ากลัวไหมอะเด็กเล่นได้ที่ไหนอ่ะ
แต่ตรงป้าแต่ป้าจุดระเบิดไง
อ๋อ จุดพลุจุดพลุเออป้าเป็นคนจุด ใครเป็นคนจุด
ป้าหนู
เออป้าป้าจุดได้อยู่แต่เป็น
แต่พ่อเดี๋ยวพ่อเซหนูจุด
เออเป็นเด็กจุดไม่ได้หรอกค่ะลูกอันตราย
แต่หนูถ่ายรูปแต่หนูอะวิ่งวิ่งหนีกลัวกลัวเลย
เหรอกลัวเสียง
ร้องไห้
กลัวอะไรกลัวเสียงดังหรือกลัวอะไร กลัวเสียงดังอ๋อแต่มันสวยไหมคะ
สวย
สวยจุดพลุดอกไม้ไฟมันจะสวยเออ
ร้องไห้ด้วยแต่
ร้องไห้กลัว
มันก็เราไม่ชื่อด้วยนะ
มีชื่ออะไรอ่ะ มันไปเกิดอะไรขึ้น ชื่อใครอ่ะ
ระเบิด
อ๋อมันปีนมีเขียนด้วยข้างในใช่ไหมเขียนไว้ Happy New Year หรือเปล่าหรืออะไร
ไม่ใช่
หรือ Happy Birthday
ไม่ใช่
ชื่อใครอ่ะ เป็นชื่อใครคะ
ระเบิดไง
หุ้ย <laughs> ระเบิดมีชื่อด้วย เอ้ยเป็นเด็กเล่นเองไม่ได้นะคะ มันอันตรายรู้ไหมคะ
แต่มันต้องให้ปู่ดอกทอง
ฮะ ต้องให้อะไรนะ
แม่
มีใครมั่งนะ
มีนะแจ๊ค
มีใครมั่งนะ เมียจ๋า
แม่จ๋าแม่จริงป๊าป๊าน้าแจ๊ค
อ่า
แม่อันนี้ใคร
หนูไง หนูลืมนับตัวเองแล้วมีห้าคนเลยโอ้บ้านระดามีกี่คนเนี่ย
หนูมีพ่อโตกับ
พ่อโจ๊ะ
มีพ่อ
พ่อโต๊ะแล้วก็แม่ นาง
แล้วก็แม่ใหม่
แม่ใหม่
แล้วก็
พี่
น้องธิดา
พี่ธิดา
พี่อยู่นี่
พ่อโต๊ะ
พ่อโตอยู่นี่
แม่นาง
แม่นางอยู่นี่
แล้วก็ธิดา ผู้การ แม่ใหม่แล้วก็หนู โอ้ยหกคนบ้านนี้เยอะอยู่นะบ้านเยอะ
แต่หนู
นั่งสวย
พ่อพ่อโตยงหนู
ๆพ่อไหว้พ่อยง
พ่อยงหนูตายแล้ว
แต่ก็ไหว้ใช่ไหมพ่อไปอยู่บนสวรรค์แล้ว คอยมองหนูอยู่บนท้องฟ้านู่น
แต่พ่อยงโดนโลชงกับใครก็ไม่รู้
แล้วหนูคิดถึงพ่อไหมคิดถึงก็ไหว้พ่อ
แต่หนูก็มีรูปพ่อด้วยนะ
ค่ะเออไม่เป็นไรพ่อไม่ได้อยู่ด้วยพ่อก็คอยมองเราอยู่ลูก
หนูอะเห็นน้องกีฬากับผู้กัน
น้องหรือพี่ลูกธิดาก็เป็นพี่ไม่ใช่เหรอ
หนูเห็นพี่เป้งด้วยไว้มีแต่ไปบ้านทวด
ไปบ้านทวดทำอะไรคิดถึงทวดเหรอคะ
บอบอบ
บอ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 
มาแล้ว
มาแล้วปันปานอีหยังอีก ปันปันมาฝากตังค์ตามหน้าที่
มัน
เยอะมากเลย
มันตั้งเยอะอย่างนี้
ทำยังไงดีมากันสามคน เรียนกันเลยไหม ไปทำธุระส่วนตัวก่อนลูกไป ไป